หลง นี่แกจะจ่ายเงินด้วยเหรียญสิบเหรอ
เออ ก็ในกระเป๋าตังค์ฉันมีแต่เหรียญสิบ
แกกับอันนี้ต่างกันมากเลยเนาะ ดูของอันสิ ในกระเป๋าตังค์มีแต่แบงค์พัน
อัน ทำไมแกพกตังค์เยอะขนาดนั้นน่ะ แบงค์พันมีกี่ใบหรอ
มันก็มีเป็นแสนอะปกติก็พกแบบนี้อยู่แล้ว
เออสรุปคุณลูกค้าจะจ่ายเป็นเงินสดหรือว่าบัตรเครดิตดีคะ
นี่ค่ะ ไม่ต้องทอน
ขอบคุณค่ะ
<coughs> หลง ฉันจ่ายให้แล้วนะ เดี๋ยวมื้อเนี้ยฉันเลี้ยงเอง
เฮ้ยไม่เป็นไรอัน เรามาด้วยกันกินด้วยกัน จะให้แกจ่ายคนเดียวได้ไงล่ะ
ก็ฉันไม่รู้นี่ว่าแกจะไม่มีเงินขนาดเนี้ย นี่ถ้าฉันรู้ว่าแกไม่มีเงินนะ ฉันคงไม่ชวนแกมากินข้าวด้วยหรอก สงสารแก
เฮ้ยอัน จะไม่มีได้ไงล่ะก็นี่ไง แต่มันเป็นเหรียญสิบเฉยๆเอง
มีแค่นี้มันก็เหมือนไม่มีนี่แหละค่ะ นี่ถ้าเกิดว่าฉันให้แกจ่ายหมดนะ แล้วแกจะเอาเงินที่ไหนไปกินข้าวล่ะ
ไม่หรอกอัน นี่เป็นเงิน
ไม่ได้เจอกันตั้งนาน ฉันเห็นเพื่อนทุกคน ได้ดีกันหมดละ เจอใครกี่คน เขาก็รวยกันทั้งนั้น ถึงว่า เวลาพวกฉันชวนแกกินข้าวเนี่ย กินข้าวด้วยกันไม่เห็นแกเล่าเรื่องของแกบ้างเลย ที่แท้ แกก็ไม่มีอันจะกินนี่เอง
ก็ฉันเห็นว่ามากับเพื่อนไง ก็เลยคุยแต่เรื่องความหลัง
อืมอืมไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฉันรู้แหละว่าแกไม่อยากจะพูด พูดไปก็จี้จุดแกเปล่าๆ ไม่เป็นไรนะ ไม่ต้องคิดมาก
เออ สรุปรอบนี้แก เลี้ยงฉันใช่ไหม เดี๋ยวถ้ารอบหน้าเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเลี้ยงคืนนะ
นี่ยังมีรอบหน้าอีกเหรอ ล้อเล่น รอบหน้าแกไม่ต้องเลี้ยงพวกฉันหรอก
เฮ้ย จะได้ไงล่ะ รอบนี้พวกแกเลี้ยงรอบหน้าฉันก็ต้องเลี้ยงคืนดิ
โอ๊ย ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ เดี๋ยวคนอื่นเนี่ยเขาจะมองว่าพวกฉันไปเบียดเบียนแกหรือเปล่าแล้วที่มาเจอกันในครั้งเนี่ยแกทุบกระปุกมาใช่ไหมล่ะ ยิ่งไม่มีเงินอยู่ด้วยอ่ะ
เฮ้ย เปล่านะอัน เออยังไงก็ ขอบใจพวกแกมากนะ
งั้น พวกฉันไปก่อนนะ เรียกแท็กซี่มาแล้วอ่ะ
เออ
บ๊ายบายจ้ะ เสียเวลาจริงๆเลย ถ้ารู้ว่ากระจอกแบบเนี้ยไม่มาให้เสียเวลาหรอก เสียเงินด้วยเนี่ย จะสิ้นเดือนแล้ว ยังไม่มีเงินไปจ่ายค่ารถเลย โอ๊ยสงสัย ต้องได้กดบัตรเงินสดแน่เลยอ่ะ ใครโทรมาเนี่ย ว่า ธนาคารโทรมาหรือเปล่าเนี่ย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลอัน แกทำอะไรอยู่เหรอ
หลงเหรอ ก็นึกว่าใคร
อ้าว นี่แกไม่ได้เมมชื่อฉันไว้เหรอ
อ๋อ ฉันลืมน่ะ แล้วโทรมามีอะไรเหรอ
คือ ฉันเพิ่งนึกได้ว่าฉันยังไม่ได้เลี้ยงข้าวพวกแกเลย เออเรานัดเจอกันหน่อยไหม
เออ ฉันไม่ว่างอ่ะ
อ๋อ เออฉันรอได้นะ จะนัดเจอวันนี้หรือว่าวันอื่นก็ได้นะ
ไปเจอก็ได้วะ จะได้ไม่ต้องเจอกันรอบนอกอีก เออหลง พอดีว่าฉันทำงานเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันนะ สงสัยโคไปเก็บขวดได้เงินมาละมั้ง ก็ดีเหมือนกันจะได้ประหยัด วงเงินก็เต็มแล้วด้วย
เอ้ย ทำไมพวกแกสองคนมาช้าจังอะ
เอ่อพอดีว่าพวกฉันยุ่งๆน่ะ
ไหน วันนี้แกจะเลี้ยงอะไรพวกฉัน
รอแป๊บหนึ่งนะ น้องครับขอเมนูหน่อยครับ
ค่ะ เมนูค่ะ
ขอบคุณครับ อ่ะ พวกแกสองคนอยากกินอะไรสั่งเต็มที่เลยนะ
เอ่อ เอาเป็น สเต็กเนื้อพรีเมียมหนึ่งค่ะ แล้วก็ ซุปเห็ดหนึ่งอะแล้วก็ แซลมอนสดหนึ่ง ขอเป็นเซตใหญ่ไปเลยนะคะ กินด้วยกันนะ นี่ค่ะ
อัน สั่งแค่นี้เองเหรอสั่งสั่งเพิ่มอีกไหม
พอแล้วสั่งแค่นี้แหละ เดี๋ยวถ้าพวกเราสั่งเยอะเนี่ยแกจะไม่มีเงินจ่าย อันก็ต้องควักเงินอีก
อืมอืมอืม น้อง ตามนี้เลยนะแล้วก็ของผมเนี่ยเหมือนเดิมนะ เออ แล้วพวกแกสองคนทำงานเป็นไงบ้างเหนื่อยไหม
มันก็โอเคนะ นั่งตากแอร์สบายๆไปวันๆ แล้วแกล่ะ ได้ข่าวว่ามีธุรกิจส่วนตัวนี่
ใช่ แต่ว่าก็ไม่เท่าไหร่หรอก ฉันก็เก็บเลขผสมน้อยน่ะ
เก็บอะไรเหรอ เก็บขวดใต้สะพานน่ะเหรอ <laughs> นี่แล้ว ติดใจร้านนี้เหรอ ถึงชวนพวกฉันมาแต่ร้านเนี้ย
อ๋อปกติฉันก็มากินร้านนี้เป็นประจำอ่ะ
ฮัลโหล กับข้าวร้านนี้ไม่ใช่ถูกๆนะยะ ถ้าแกมากินบ่อยเนี่ย แกจะมีเงินจ่ายเหรอ
คือปกติถ้าฉันมาคนเดียวฉันก็กินไม่เยอะหรอก พวกแกสองคนกินอิ่มแล้วจะสั่งอะไรกลับด้วยหรือเปล่า
ไม่เอาอ่ะ ฉันก็บอกแกแล้วไง ว่าฉันกลัวแกไม่มีปัญญาจ่าย
เออ ถ้าพวกแกสองคนเบื่อร้านนี้แล้วอ่ะบอกฉันได้นะเดี๋ยวเราไปร้านใหม่ๆดู
หมายถึงรอบหน้าเหรอ ไม่เอาอ่ะฉันไม่รับปากนะว่า ฉันจะว่างหรือเปล่า
แต่ฉันก็เห็นแกมีเวลาว่าง ไปหาคนอื่นอยู่ตลอดนะ
มันก็แล้วแต่ไหมล่ะ ถ้าชวนมากินแต่ร้านอาหารบ่อยๆเนี่ยมันก็น่าเบื่อมันก็ต้องไปแฮงเอาท์กับเพื่อนๆบ้างสิ
เอองั้นดีเลย งั้นครั้งหน้าเราก็ไปเที่ยวแบบที่เธอบอกก็แล้วกัน
หลง ฉันถามแกจริงๆนะ แกไม่มีเพื่อนคนอื่นบ้างแล้วเหรอ
เออ ฉันก็ไม่ค่อยมีเพื่อนหรอก ก็เห็นว่าพวกแกอยู่แถวๆนี้ ก็เลยอยากเจอพวกแกบ่อยๆไง
พวกฉันก็ไม่ค่อยมีเวลาหรอกนะ นี่ก็กลับแล้ว เช็คบิลเลยแล้วกัน
น้องครับ เช็คบิลด้วยครับ
ค่ะ ทั้งหมดหกร้อยเก้าสิบค่ะ
ครับ จ่ายด้วยเหรียญอีกแล้วคงไม่ว่ากันนะครับ
ยินดีเลยค่ะ ทางร้านจะได้เอาเหรียญเนี่ยไปทอนให้ลูกค้าท่านอื่นต่อ
ครับ ห้าสิบ หกร้อยเท่าไหร่นะครับ
เก้าสิบค่ะ
นี่ หกร้อยเก้าสิบนะครับ
ค่ะ
อ่าส่วนอันนี้เป็นทิปนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โห มีธงมีทิปด้วย ไม่ดูปากท้องตัวเองบ้างเลย
ก็น้องเขาบริการดี ฉันก็ให้เป็นประจำแบบนี้อยู่แล้วแหละ
ทำมาเป็นให้ทิปน้องเขา ดูท่าทางแล้วน้องเขาน่าจะมีเงินเยอะกว่าแกนะ ฉันเห็นแบบนี้แล้วฉันรู้สึกผิดเลยอะ ที่ต้องให้คนที่จนกว่ามาเลี้ยงข้าวอะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก ครั้งที่แล้วพวกแกยังเลี้ยงฉันเลย
ต่อไปเนี้ยไม่ต้องมาอยากเลี้ยงข้าวพวกฉันแล้วนะ ฉันไม่อยากมีเพื่อนอย่างแกละ ฉันอาย
ทำไมล่ะอันอันอายอะไรเหรอ
อายที่ต้องมาเห็นแกควักเศษเหรียญไปลอยๆจ่ายให้พนักงานแบบนี้ไงล่ะ มันทุเรศ
ฉันก็บอกแล้วไงว่าร้านเนี้ยเป็นร้านประจำ ถ้าเป็นร้านที่อื่นฉันก็ไม่ทำแบบนี้หรอก
หลง ถ้าแกไม่มีเงินนะ แกก็ ไม่ต้องอยากเข้าสังคมก็ได้นะ อย่าฝืนตัวเองแบบนี้เลย
ตาล นี่แกมองฉันเป็นคนยังไงวะ พวกแกติดใจกับเหรียญอะไรกันนักกันหนา
ก็มันดูขัดหูขัดตา แกจะจ่ายเงินแต่ละที ก็ต้องควักเหรียญสิบเนี่ยมาจ่าย
แล้วมันยังไงวะ มันก็เงินเหมือนกันเปล่า
แต่แกก็ต้องเจียดเศษเงินมาจ่าย มันไม่ดูน่าสมเพชไปหน่อยหรอ
หลง ไอเศษเหรียญเนี่ยในกระเป๋าฉันก็มีอยู่นะ แต่คงมีไม่เยอะเหมือนของแก
แกรู้ได้ไงว่าฉันเจียดเงินมาจ่าย แค่แกเห็นฉันใช้เหรียญแกก็หาว่าฉันไม่มีเงินแล้วเหรอ
แล้วแกเคยพกไหมล่ะแบงค์พันเนี่ย หรือว่าไม่เคยพกและไม่เคยมี
ฉันไม่เคยคิดเลยนะ ว่าเรื่องเงินเนี่ยมันจะเป็นปัญหา รอบที่แล้วพวกแกเลี้ยงฉัน รอบเนี้ย ฉันแค่จะเลี้ยงคืน แต่ทำไมพวกแกพูดเหมือนฉันดูกระจอก
แล้วมันจริงไหมล่ะ ดูอย่างอันสิ มีบัตรเครดิตวงเงินเป็นแสนๆ เพื่อนคนอื่นก็พกแบงค์พันเป็นปึกๆ ไม่เหมือนแกเลยอะ
ทำไมต้องพกเงินสดเยอะขนาดนั้นด้วยอ่ะ ทั้งที่ฉันไม่จำเป็นต้องใช้เลย
ไม่พกหรือว่าไม่มีกันแน่ละจ๊ะ ต่อไปไม่ต้องมาเจอกันอีกแล้วนะขายขี้หน้า ไม่อยากให้ใครเขามาเห็นว่ามีเพื่อนควักเศษเงินจ่ายค่าอาหาร
ฉันมาเจอพวกแก ก็เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกัน แต่ฉันไม่คิดเลย ว่าพวกแกจะมีทัศนคติที่แย่ขนาดเนี้ย
ก็ที่ฉันมาในวันเนี้ยก็เพราะว่ารำคาญยังไงล่ะเศร้าซีอยู่ได้ มาให้มันจบๆไป จะได้ไม่ต้องมาเจอกันอีก
แค่ฉันไม่มีเงิน ถึงกับต้องเลิกคบกันเลยงั้นเหรอ
ใช่ เน่ลง ฉันจะบอกอะไรไว้ให้นะ แกกับฉันเนี่ยมันคนละระดับกัน อ่ะคงไม่ต้องให้บอกนะว่าแกอยู่ในระดับไหน ไปดีกว่า หวังว่าเราคงจะไม่ได้เจอกันอีก ไปตัง ทำไงดีวะ
อัน ช่วงนี้เกมเป็นไรวะ ทำไมดูเครียด
ฉันหมุนเงินไม่ทันนะแก ทำไงดีวะ
ๆเอ้า แล้วบัตรกดเงินสดที่ไปกดออกมาล่ะ
ก็ฉันเอาไปซื้อเสื้อผ้าหมดแล้วอ่ะ
อะไรนะ
นี่หยุดเลยนะ แกอย่าเพิ่งมาว่าฉันสิ แกช่วยฉันหาเงินก่อนได้ไหมล่ะ มีที่ไหนบ้างตอนเนี้ยที่แบบกู้ถูกๆอ่ะ พี่ตัน ขอยืมเงินหน่อยสิ
เออ ไม่มีอ่ะ
เอ้า
เออคุณหลงครับ พอดีว่าเพื่อนผมอยากจะกู้ยืมเงินนะครับ
เอ้าอัน แกต้องการใช้เงิน ทำไมไม่ติดต่อฉันมาเองล่ะ
เอานี่รู้จักกันด้วยเหรอครับ
รู้จักสิ เนี่ยเพื่อนของฉัน ใช่ไหมอัน
อ่าอืม ใช่ ฉันไม่คิดเลยนะว่า แกจะปล่อยเงินกู้ด้วยอ่ะ
อัน เนี่ยคุณหลงเขาเป็นเจ้าของตลาดเลยนะ เงินเต็มกระเป๋าเลย
ที่แกเห็นฉันใช้เหรียญสิบ นั่นน่ะ มันเป็นเงินที่ฉันไปเก็บค่าแผงมาน่ะ
โอ้โห ไม่คิดเลยนะว่าแกจะรวยขนาดนี้อ่ะ
ไม่รู้ก็ไม่แปลกหรอก เพราะว่าฉันไม่ได้ไปบอกใคร
เออคุณหลงครับ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ อัน เดี๋ยวฉันไปก่อนนะ เดี๋ยวแกคุยกับคุณหลงเขาก่อนเลย นะครับ ครับ
เป็นยังไงบ้าง เดือดร้อนเหรอ แล้วเธอจะเอาเท่าไหร่ล่ะ
เออหลง ฉันหมุนเงินไม่ทันน่ะ แกมีให้ฉันยืมสักสองแสนไหม
สองแสนเหรอ ไหนแกลองพูดมาสิ ว่าแกจะเอาเงินสองแสนเนี่ย ไปทำอะไร
เออ ฉันเอาไปจ่ายค่าบัตรเครดิตอะ ฉันไม่มีเงินเลย
เป็นหนี้บัตร อ้าว แล้วไหนแกบอกว่า แกพกแต่เงินสดไม่ใช่เหรอ
ก็ ฉันกดเงินออกมาจากบัตรเงินสด ดอกเบี้ยก็เลยท่วม ฉันขอละหลง นะเพื่อนนะ แก ช่วยฉันหน่อยนะ
ได้สิ แต่ว่าฉันให้เงินสด เป็นเหรียญสิบเท่านั้นนะ แกจะเอาไหมล่ะ
ได้ ได้ ได้หมดเลย ยังไงก็ได้
<laughs> แกจะบ้าเหรอ ใครเขาจะพกเหรียญสิบตั้งสองแสนกัน
นั่นน่ะสิเนาะ
นี่เลยเนาะ ตอนมี พูดไม่คิด ตอนไม่มี พูดอะไรก็เอาหมด
แหมหลง แกนี่ ดูอารมณ์ดีจังเลยเนาะ แล้ว แกจะให้ฉันแบบไหนอะโอนใช่ไหม
ไม่ให้ ฉันไม่ให้คนที่ดูถูกฉันหรอกนะ โดยเฉพาะแก ที่ดูถูกความจริงใจที่ฉันมีให้ในฐานะเพื่อน อวดรวย อวดเก่งมากนะ ตอนเจอเพื่อน ก็เอาเรื่องเงินทองมาพูดข่ม แล้วทีเนี้ยเป็นยังไงล่ะ หน้าแห้งเลยไหมล่ะ
หลง แกจะว่ายังไงฉันก็ได้นะ แต่ฉันขอละ แกปล่อยเงินกู้ให้ฉันเถอะนะ
คนที่ไม่มีวินัยในการใช้เงินแบบแก ชอบดูถูกคน แค่ห้าร้อยอ่ะ ฉันก็ไม่มีวันให้หรอก แกดูถูกฉัน ฉันเสียใจมากนะ แต่เห็นแกที่แกเคยเลี้ยงข้าวฉัน ฉันจะให้ค่ารถแกกลับบ้านก็แล้วกัน สิบบาทคงพอนะ
หลง แกอย่าโกรธฉันเลยนะ คือ ฉันไม่ได้ตั้งใจจะว่าแกอะ แกก็รู้นี่ว่าฉันเป็นคนยังไงอะ
ไม่รู้ ฉันก็เพิ่งมารู้วันนี้แหละ ดีนะ ที่แกเลิกคบกับฉันก่อน ฉันขอบคุณมากนะ
แกช่วยฉันหน่อยนะหลง
แกหยุดพูดสักทีเถอะ ฉันไม่อยากคุยกับคนที่วัดค่าคนด้วยเหรียญสิบหรอก แกออกไปซะ
หลง ขอร้องแล้วนะ แกช่วยฉันนะหลง นะหลง
แกอยู่ได้ละ ฉันจะไปเก็บค่าแผงต่อ ถ้าแกอยากได้เงินนะ แกก็เอาสิบบาทเนี่ย ไปเปิดแผงในตลาดฉันสิ แผงฉันไม่แพงหรอก
สิบบาท เอาก็เอาวะ อย่างน้อยก็พอค่ามาม่า